สวัสดีนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้พี่พลอยมายืนอยู่ตรง โค้งปาโลมานะคะ ตรงนี้เป็น เบสซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ ตรงนี้นะคะเบสซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ ห้างเบสซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ พลอยก็มายืนอยู่ตรงโค้งปาโลมานะคะ เพื่อนๆนะคะ อันนี้พลอยก็มายืนดูเนาะโค้งปาโลมา ปกติแล้วจะรถเยอะมากเลยนะคะเพื่อนๆ แต่ตอนนี้ เงียบนะคะเพื่อนๆนะคะ เงียบมากนะคะ ฝั่งทางขวามือนี่ก็เป็นห้างทอร์มินอลนะคะตะกี้พี่พลอยถ่ายแล้วเนาะ กี้พี่พลอยถ่ายห้างให้ดูแล้วนะคะ ตรงนี้เขาเรียกโค้งปาโลมานะคะเพื่อนๆนะคะ อันนี้เขาเรียกโค้งปาโลมานะคะ แต่ว่า <laughs> ปกติแล้วจะมีน้ำพุใช่ไหมตอนนี้ไม่มีน้ำพุนะคะ เพื่อนๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งพี่พลอยนะคะ เดี๋ยวพี่พลอยไปเยี่ยมเหมือนเดิมนะคะ เพื่อนๆนะคะ ปกติฝั่งทางโน้น จะเปิดนะคะ แต่ตอนนี้รื้อหมดแล้วนะคะ รื้อหมดแล้ว ค่ะเพื่อนๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกระดิ่งพี่พลอยนะคะ พี่พลอยก็พามาดูณพัทยาตอนนี้นะคะ พัทยาณตอนนี้นะคะ รู้สึกว่าเงียบเหงานะคะ เพื่อนๆนะคะ เงียบเหงานะคะ ยังไม่ รู้สึกว่า มันยังไม่โอเคนะคะ พี่พลอยดูแล้วเนาะยังไม่โอเคนะคะ พี่พลอยก็มาถ่ายให้ดูนะคะ พัทยาณตอนนี้นะคะ พัทยานาเกลือนะคะโค้งปาโลมานะคะณบริเวณนี้นะคะ ปกติจะเห็นแบบพวกต่างชาติเดินกันเยอะมาก แต่วันนี้แทบไม่มีเลยนะคะ เพื่อนๆนะคะ เงียบเหงานะคะ เงียบเหงา เห็นชาวต่างชาติน้อยมาก ค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกระดิ่งพี่พลอยนะคะเดี๋ยวพี่พลอยไปเยี่ยมเหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆถ้ายังไงก็ดูคลิปพี่พลอยหน่อยนะคะเพราะว่าคลิปพี่พลอยก็ไม่ยาวเท่าไหร่เนาะ ค่ะนะคะแล้วก็ก็อย่าลืมข้ามอย่าอย่าข้ามโฆษณานะคะเพื่อนๆนะคะ เพราะว่าพี่พลอยมีโฆษณาแล้วเนาะเปิดสร้างรายได้แล้ว ก็ถ้า อยากให้เพื่อนๆอย่าข้ามโฆษณานะคะเพื่อนๆนะคะ ค่ะเดี๋ยวเจอกันไลฟ์หน้านะคะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะคลิปนี้เดี๋ยวพลอยพอแค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆนะคะ ค่ะนะคะ มาถ่ายพัทยานะตอนนี้ให้ดูนะคะอยู่ที่นาเกลือโค้งปลาโลมานะคะเพื่อนๆนะคะ ค่ะคลิปนี้บ๊ายบายจ้ะเพื่อนๆ